สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เด็กหญิงนิชาพัฒน์เล็กคล้ายค่ะ
เด็กหญิงภรศศิ บ้านพวนค่ะ
เด็กชายกฤตภาส เสริมศรีครับ
พี บี แอล ของเราอยู่ในหัวข้อโครงงานสำรวจสาเหตุที่ส่งผลให้นักเรียนชั้น เจ็ด ไม่มีแรงจูงใจในการเรียนรู้เพื่อแก้ไขปัญหาค่ะ อ่า inspiration ของเราก็คือเหมือนเราเห็นว่าเพื่อนของเราเนี่ยชอบหรือไม่ชอบวิชาไหนบ้างแบบไม่ชอบวิชานี้เราก็เลยแบบคิดว่าจะเอามาแก้ไขค่ะ แล้วก็แรงบันดาลใจของเราก็คือเพื่อนทุกคนค่ะที่มีความคิดเห็นต่อวิชา จุดประสงค์ของเราที่จะแก้ไขกิจกรรม เพราะว่าคือเราเนี่ยอยากจะเพิ่มแรงจูงใจในการเรียนรู้ให้มากขึ้น แล้วก็ทำให้เพื่อนเนี่ยเข้าใจในเนื้อหามากขึ้น ประโยชน์ก็คือทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ทำให้การเรียนรู้เนี่ยไม่น่าเบื่อ แล้วก็ขั้นตอนในการทำงานคือเราจะทำแบบสอบถามว่าเพื่อนเราเนี่ยชอบหรือไม่ชอบวิชาไหน แล้วเราก็จะคิดกิจกรรมของวิชานั้น วิชาที่เราคิดกิจกรรมขึ้นมาเนี่ยก็คือวิชามนุษย์และสังคม เราก็จะนำวิชานำกิจกรรมเนี่ยมาปรับใช้ในห้องเรียนตามนี้ค่ะ
ก็สิ่งที่ต้องการก็คือครูที่ปรึกษาและตัวอย่างแบบสอบถาม เพื่อเป็น guideline ในการทำแบบสอบถามความพึงพอใจก่อนและหลังการทำกิจกรรมครับ ว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นในการทำงาน พี บี แอล ครั้งนี้ก็คือ ทุกคนในกลุ่ม พี บี แอล ก็มีความสามัคคีกันดีทำให้งานก็สำเร็จและได้ไปไกลมากกว่าที่หวังไว้ในตอนแรก แต่ก็มีอุปสรรคเหมือนกัน ซึ่งก็คือเวลาว่างในการทำงานมักจะไม่ตรงกันและก็จะมีการคุยเล่นเป็นบางส่วนตอนที่ทำงานทำให้งานก็ไปได้ช้าลงในบางครั้งครับ ความคาดหวังที่เอาตั้งเอาไว้ก็คือ จะทำให้งานสำเร็จและประสบความสำเร็จให้ทันเวลาประสบความสำเร็จในที่นี้ก็คือ เพื่อนๆจะมีความสุขในการทำกิจกรรม และบรรยากาศการเรียนรู้ภายในห้องไปในทางที่ดีขึ้นครับ ความคืบหน้าในการทำงานซึ่งก็คือในเทอมแรกเราก็เริ่มคิดหัวข้อและทำแบบสอบถามวิชาที่ชอบและไม่ชอบพร้อมทั้งบอกรายละเอียด จากนั้นก็นำมาสรุปผล ส่วนในเทอมสองก็เริ่มออกแบบกิจกรรมแล้วให้เพื่อนลองทำกิจกรรม จากนั้นก็ให้เพื่อนทำแบบสอบถามหลังการทำกิจกรรมที่ตัวเองทำเอาไว้ พร้อมกับสรุปผลให้ชัดเจน แล้วก็สรุปออกมาได้ว่าเพื่อนก็จะมีความสุขกับการทำกิจกรรมจากการสังเกตที่นั่งสังเกตกันอยู่ในห้องครับ ก็ส่วนที่สรุปเอาไว้จะอยู่ในสไลด์สรุปในช่วงท้ายครับ
แล้วก็อุปสรรคในการทำงานของเราก็คือเรามีเวลาว่างที่ไม่ตรงกัน ซึ่งวิธีการแก้ปัญหาของเราก็คือ เราจะมีการนัดเวลากันที่แน่นอนก็คือกำหนดว่าเราจะทำงานวันนี้นะ ตอนเวลานี้นะ ถึงตอนเวลานี้นะ แล้วก็หรือไม่ก็จะมีการติดต่อคุยกันตอนกลางคืนค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นอุปสรรคก็คือในกลุ่มของเราจะมีจุดที่ไม่เข้าใจหรือว่าปัญหาในการทำงานอยู่เยอะทำให้งานล่าช้า ซึ่งในปัญหาในจุดนี้ก็จะมีการถามครูประจำกลุ่มหรือครูที่ปรึกษาค่ะ ก็ความรู้สึกในการทำงานก็คือจะมีบางครั้งที่รู้สึกเหนื่อย รู้สึกเครียด แล้วก็บางทีก็ปวดหัว บางทีก็ขี้เกียจบ้าง เพราะว่าบางทีก็มีนั่งปั่นงานกันบ้างตอนกลางคืนค่ะ ต่อ ก็นี่เป็นสไลด์สรุปผลค่ะ ก็อันนี้เป็นการสรุปผลจากแบบสอบถามความพึงพอใจก่อนและหลังการปรับปรุงกิจกรรมค่ะ ซึ่งตัวอย่างแบบสอบถามนี้ได้มาจากอ้างอิงมาจากสตรีวิทยาสามค่ะ ซึ่งเป็นแบบสอบถามเกี่ยวกับการเรียนรู้แบบ Active Learning ค่ะ ซึ่งในส่วนนี้กราฟกราฟสีฟ้าก็จะเป็นก่อนก่อนปรับปรุงกิจกรรมค่ะ ส่วนสีส้มก็จะเป็นกราฟหลังจากที่ปรับปรุงกิจกรรมแล้วค่ะ ซึ่งจากกราฟนี้ทำให้แสดงให้เห็นว่าในด้านบรรยากาศในการเรียนรู้ในห้องแล้วว่าแล้วก็ด้านกิจด้านกิจกรรมได้ได้ผลที่ดีขึ้นค่ะ แต่ว่าในทางกลับกันด้านความพึงพอใจในเรื่องของประโยชน์ในห้องเรียนนะคะ หลังที่จากปรับปรุงแล้วมีส่วนที่ลดน้อยลงค่ะ ก็ต่อไปก็เป็นความพึงพอใจต่องานค่ะ ก็งานนี้กลุ่มเราก็พึงพอใจต่องาน เพราะว่าคือก็ได้นำกิจกรรมไปใช้ในห้องเรียน แล้วก็ แล้วก็ตอนที่นำกิจเอากิจกรรมไปใช้ก็เห็นว่าเพื่อนนะดูมีความสุขกับการการทำกิจกรรม แล้วก็ให้ความร่วมมือกับกับการทำกิจกรรมเป็นอย่างดีค่ะ ก็สิ่งที่เราอยากจะพัฒนาก็คือ เราอยากจะให้เวลาแล้วก็ใส่ใจกับการทำงานมากขึ้น รวมถึงเวลาทำงานเราก็อยากที่จะคุยเล่นนอกเรื่องให้น้อยลง เพื่อให้งานเสร็จตามเวลาหรือว่าตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ อย่างสุดท้ายก็คืออยากจะคิดให้หลากหลายโดยการที่คือบางทีจะลองอาจหาข้อมูลจากเว็บไซต์อื่น ๆ บ้าง เพราะว่ากิจกรรมที่เราคิดเราคิดเองเราก็ดูตัวแบบมาจากในโรงเรียน ซึ่งกิจกรรมที่เราคิดนั้นก็จะมีความคล้ายกับของครูค่ะ ต่อ สิ่งที่เราอยากต่อยอดจากกิจจากโครงงานนี้ก็คือเราอยากจะนำโครงงานนี้ไปลองใช้กับวิชาอื่น ๆ อยากไปลองคิดกิจกรรมให้วิชาอื่น ๆ ดูบ้าง แล้วก็อยากจะหาแนวคิดที่หลากหลายมาปรับใช้ค่ะ รวมถึงอยากจะนำไปปรับใช้กับชั้นอื่น ๆ ด้วยค่ะ ก็สิ่งที่ได้รับจากการทำโครงงานนี้ก็คือ ได้รู้จักครูได้รู้จักเพื่อนมากขึ้น ได้รู้จักการ ก็ได้รู้จักการจัดการเวลา ได้รู้จักการแบ่งงาน แล้วก็ แล้วก็ได้ประสบการณ์การทำ พี บี แอล ครั้งแรกค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้ความร่วมมือในการทำแบบสอบถามและการร่วมกิจกรรมของเรานะคะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านด้วย
แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้คือก็ขอขอบคุณคุณครูปุญญวีอาชาพิทักษ์วงศ์หรือคุณครูคิม ขอบคุณครู ศิปกรณ์จันแก้วหรือครูแอร์ และขอบคุณ คุณครูพิพัฒน์น้อยพิทักษ์หรือครูพัฒน์ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ